อุ้ยอุ้ยอุ้ยซนแล้วซนแล้ว
ตัวนี้ฟอร์มสวยนะครับ หน้าบี้ขนแน่นเลยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะเอ้ย
ภายในกรุงเทพปริมณฑลก็ส่งฟรีครับ แต่ถ้าต่างจังหวัดก็คิดค่าส่งตามจริงอะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรี วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาแมวที่ร้านBanglee Cat Homeค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับคอกนี้เป็น Scottish Fold นะครับ
ค่ะ
ครับอ่าอันนี้สามเดือนแล้วครับ วัคซีนแล้วหนึ่งเข็มนะครับ
วัคซีนแล้ว
ครับเพศชายหนึ่งตัวเพศหญิงหนึ่งตัวครับ
ค่ะเขาได้สองเหรอคะข้องนี้
อันนี้ อ่าใช่ครับได้สองตัวชายหนึ่งหญิงหนึ่งครับ
ค่ะ อันนี้เป็นหูพับเหรอ
ขาย โอ้โหพับพับแต่เป็นพับดีดนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พับสนิท
ค่ะ เอาพับดีด ค่ะหูพับก็จะมีพับอ่า
ครับ พับพับเลยก็คือพับสนิทแล้วก็มีพับดีดแล้วก็มีหูตั้ง
ค่ะ ค่ะ พับดีดนี่คืออาจจะกึ่งกึ่งใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับกึ่งกึ่งไม่ถึงกับพับเลยครับ
ค่ะ
อันนี้
เด็กๆ
อันนี้ตัวละห้าพันบาทนะครับ
ค่ะห้าพัน
ครับพร้อมวัคซีนด้วยนะครับ
ค่ะ เพศผู้หรือว่าเพศเมียก็ราคาเดียวกัน
ครับขายราคาเดียวกันครับ
ค่ะ บ่ายจะนอนใช่ไหมเด็กๆ
<laughs> บ่ายจะ
ไม่ซนแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าโอ้จะลาหาวกันอย่างเดียวเลย
เอ่อจะเป็นคล้ายๆกับ silver ครับ
ค่ะ พ่อแม่เขาสีนี้เหรอคะ
ใช่ครับสีเหมือนพ่อเหมือนแม่ครับ
ค่ะอุ้ยดูตัวนั้นน่ะโอ้โอ้ตื่นแล้วเหรอลูกตื่นแล้ว อันนี้ก็คือทำความสะอาดร่างกาย
ใช่ครับ <laughs> เปอร์เซียนะครับเปอร์เซียหน้าบี้นะครับ
ค่ะ นาบี
ใช่ครับอ่าอายุสองเดือนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ขาย สี่พัน บาทนะครับ
เป็นเพศอะไรนะคะ
ตัวนี้เพศหญิงครับ
ค่ะ คอกนี้ได้กี่ตัวคะพี่
สามตัวครับแต่ว่าขายไปแล้วสองครับ
ค่ะ ค่ะ เหลือหนึ่ง
ครับ ใช่ครับเหลือเพศหญิงตัวเดียว
ค่ะ วัคซีนหรือยังนะ
<coughs> อ่าเพิ่งครบสองเดือนเลยครับยังไม่ได้ฉีดเพิ่งครบ
เอาเพิ่งครบสองเดือนก็เลยยังไม่ได้รับวัคซีนนะ
ครับ
ค่ะ วัคซีนก็จะได้รับตอนอายุประมาณ
สองเดือนขึ้นไปครับ
สองเดือนขึ้น
ครับสองเดือนขึ้นไป
ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยซนแล้วซนแล้ว
ตัวนี้ฟอร์มสวยนะครับหน้าบี้ขนแน่นเลยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะเอ้ยอุ้ย
<laughs> แค่สี่พันบาทเองครับ
เมื่อกี้เหมือนจะนอนตื่นแล้วตื่นแล้ว อันนี้ก็อยู่ที่สี่พัน
สี่พัน บาทครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ครับคอกนี้เป็น Scottish Fold นะครับ
ค่ะ
ครับเอ่อคอกนี้มีสี่ตัวครับขายไปแล้วหนึ่งตัวครับเหลือสามตัวนะครับ
ค่ะ หลับป่ะเด็กๆ เด็กๆหลับเหรอลูกฮะ
อันนี้เป็นเพศชายทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
เพศชายทั้งสามตัวเลย
อันนี้คือขาวล้วนเลยเหรอคะพี่
ขาวล้วนสองตัวครับใช่อีกตัวหนึ่งก็เป็นขาวเทาครับ
ค่ะ พ่อเขาเป็นสีอะไรอ่ะ
อ่าเป็นสีขาวทั้งพ่อทั้งแม่เลยครับ
อ๋อเป็นสีขาวทั้งพ่อทั้งแม่ แต่ตัวหนึ่งเขาออกมาไม่ได้ขาวล้วนเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ กำลังหลับเลยอ่ะ ช่วงบ่ายจะหลับเหรอคะ
อ่าช่วงบ่ายจะเพลียๆหน่อย
อ๋อ จะหลับหนู
<laughs> ถ้าช่วงเช้าอ่ะจะจะเล่น
เล่นของเล่นไหม อ่าเล่นของเล่นไหม
<laughs>
เนี่ย ของเล่นมาแล้วเด็กๆ อ่า มาแล้ว มาแล้วเล่นไหม หรือจะหลับดีกว่า อ่า อันนี้ก็มีหูพับด้วยเหรอคะพี่
หูพับครับ
ค่ะ หูพับหมดไหมอ่ะหรือ
ก็ หูพับทั้งสามตัวแหละครับแต่ว่า
หูค่ะ
อ่ามีพับพับสนิทพับดีดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่าเทอมก็จะอยู่ที่ห้าใบเทาครับห้าพันบาท
ค่ะ ค่ะ
ครับขายห้าพันบาททุกตัวเลยครับ
กำลังน่ารักกันเลยนะเนี่ยเนาะ แต่ว่าเขากำลังอยากนอน ค่ะ
การสังเกตแมวที่มีสุขภาพดีดูตรงไหนครับ
ก็อ่าร่าเริงเล่นแล้วก็กินอาหาร
ค่ะ
อืม
อุจจาระได้ไหมครับ
อุจจาระด้วยครับอุจจาระก็คือเป็นก้อนครับเป็นก้อนดีถ้าเกิดว่าถ่ายเหลวหรือว่าถ่ายแบบถ่ายบ่อยอ่ะอันเนี้ยอาจจะไม่ปกติละ
ค่ะ
อืมถ้าอุจจาระถ่ายเป็นก้อนแล้วก็อ่าไม่บ่อยมากอะครับแสดงว่ายังโอเคปกติดีครับ
อันนี้ก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ได้ได้หมดก็คือถ้าถ้าภายในกรุงเทพปริมณฑลก็ส่งฟรีครับแต่ถ้าต่างจังหวัดก็คิดค่าส่งตามจริงอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชอบจังสีขาวช่วย
อ่า ขาวก็สวยนะ
อืม
แต่ขาวแล้วจะได้จมูกชมพูอ่ะดูดิ
<laughs> หูพับด้วยนะ
หมูพับครับ
พ่อพับหรือแม่พับคะอันนี้
อ่าพ่อพับครับพ่อพับครับ
พ่อพับค่ะ แต่ว่าขาวนี่คือขาวกันทั้งคู่
ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนมากก็คู่นี้ก็จะได้แมวขาวตลอด
อ๋อได้แมวขาวตลอด
<laughs>
ค่ะ ตอนนี้ที่ร้านก็จะมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะที่จำหน่ายกัน
มีหลายสายพันธุ์ครับก็คือเกือบทุกสายพันธุ์แหละครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นสกอตติชเปอร์เซีย
ค่ะ
มันกินขาสั้นที่หลักๆที่ว่ามีพ่อแม่พันธุ์อยู่
ค่ะ
แต่สายพันธุ์อื่นนะก็จะมีแบบฝากขายเพราะมีรับรับฝากขายด้วย
ค่ะ
รับเหมาคอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีสายพันธุ์อื่นๆครับ
สนใจสายพันธุ์ไหนนอกเหนือจากที่เราถ่ายก็สามารถลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
หรือว่าใครสนใจจะขายเหมาคอกก็
อ๋อ รับ รับซื้อด้วย
ยินดีรับพิจารณานะครับเพราะว่า
ค่ะ
ต้องดูด้วยว่าช่วงแมวน้อยแมวเยอะถ้าเกิดมาจังหวะช่วงแมว
ค่ะ อ่า
เยอะก็อาจจะไม่ได้รับอะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องลองติดต่อสอบถามกันดูนะ
ใช่ครับถามสอบถามได้เลยครับอืม
ค่ะ
ครับอันนี้ Scottish Fold เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับเอ่อคอกนี้มีสี่ตัวครับแต่ว่าขายไปแล้วสองเหลืออีกสองครับ
ค่ะ
อืม
สีคล้ายๆกันเลยนะทั้งสองตัว
ใช่ครับ
ที่ขายไปแล้วนี่คือสีประมาณนี้ไหมคะ
อ่าคล้ายๆครับคล้ายๆ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น Scottish ผสม British นะครับ
อ๋อ อันนี้คือลูกผสม
ใช่ครับ Scottish ผสม British
ค่ะ
ครับอันนี้ตัวละหกหกพันบาทนะครับ
ค่ะ เป็นเพศผู้หรือเพศเมียคะอันนี้
อ่าเหลือผู้ตัวเมียตัวครับ
ค่ะ แบ๊วเล
ครับ
ย
<laughs> คอกนี้ฟอร์มสวย
พ่อเขาพ่อแม่เขาสีประมาณนี้ไหมอ่ะ
ประมาณนี้แหละครับสองเดือนพอดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่แต่ว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมอันนี้
ยังครับเพิ่งครบสองเดือนวันนี้เลยครับ
ค่ะ อ๋อ เพิ่งครบสองเดือนเลยยังไม่ได้รับวัคซีนนะแต่เดี๋ยวก็ได้รับแล้วนะ
ครับ ครับ
ค่ะ สองตัวที่ไปนั้นก็สีประมาณนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ครับจะจะออกโทนโทนเนี่ยครับ
ค่ะ ส่วนมากเนี่ยแมวลูกค้าจะชอบเพศผู้หรือเพศเมียมากกว่ากันคะ
แม่ ฮะ อ่า ไม่แน่เลยครับแล้วแต่คนเลยครับบางคนก็หาเพศเพศผู้บางคนก็หาเพศเมีย
แล้วแต่ใช่ไหม ค่ะ
ใช่ ครึ่งครึ่งเลยครับ
ค่ะ ครึ่งครึ่งนะ
ใช่
ค่ะ
แล้วแต่จังหวะว่าเขาหาเพศอะไร
อ่า หน้าแบ๊วเลยอ่ะตัวเนี้ย เนี่ยนอนแบ๊วเลยค่ะ ร้านก็เปิดวันอะไรบ้างนะคะ
เปิดเสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมาที่จตุจักรมีน
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าวันธรรมดาก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้
ใช่ครับก็คืออ่าติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
แปด ห้า สาม สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Facebook ก็เป็น Banglee Cat Home ครับ
ค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากแมวยังมีอุปกรณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีอุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์สำหรับคนแบบเริ่มเลี้ยงอ่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์เริ่มเลี้ยงพร้อมเลี้ยงทุกอย่างอะครับมีมีมีทุกอย่าง
ค่ะ อยากได้สายพันธุ์ไหนนอกเหนือจากที่ถ่ายคลิปวันนี้
ครับ
ก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ วันนี้เรามาแมวน้อยนะแล้วก็เมื่อเช้าก็จำหน่ายไปบ้างแล้ว
วันนี้แมวน้อย ใช่ครับ
ค่ะ ก็มีเข้ามากันตลอดเหมือนกันนะแมว
มีเปลี่ยนมาเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ แล้วแต่ว่าอาทิตย์ไหนจะมีลูกแมวอะไรมา
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือมีรอมีรออีกหลายข้อเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ส่งต่างจังหวัดได้นะคะ ส่งได้ทุกจังหวัดนะ
ใช่ครับ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านได้
ใช่ครับ